พระเอกเขาได้ถูกอัญเชิญมายังต่างโลก เขาเลยรู้สึกดีใจมาก ในที่สุดกูก็จะได้โชว์เทพที่โลกนี้แล้ว แต่กลายเป็นว่าในเวลาต่อมา เขาดันถูกขับไล่ออกจากศาสนจักรเฉยเลย จากนั้นเขาเลยมานั่งซึมอยู่คนเดียว ต่างโลกแม่งโหดร้ายเหมือนโลกก่อนเลย กูอยากกลับบ้านแล้ว และจู่ๆก็มีสาวหางม้าผมบลอนด์เดินเข้ามาหาเขา เธอเลยถามว่านายคือผู้หลงทางใช่ไหม บางทีนายอาจจะมีพลังอะไรอยู่ก็ได้นะ ลองเค้นพลังมันออกมาสิ ซึ่งพระเอกก็ทำตามที่เธอบอก กลายเป็นว่าตัวเขานั้นมีพลังที่ซ่อนเร้นอยู่จริง ๆ ด้วย ถ้าปล่อยพลังใส่สิ่งของ สิ่งของนั้นก็จะหายไปทันที พระเอกที่ตกใจ แบบนี้กูก็ใช้พลังนี้กับคนที่เกลียดได้แล้วสิ ทันใดนั้นเมื่อเขาหันไปหาเธอ เธอเลยควักมีดมาจ้วงเขาทำให้เขาสิ้นใจในที่สุด เพราะความจริงแล้ว นางเป็นผู้ที่ต้องจัดการกับผู้ที่หลงทางมา เพราะในอนาคตคนพวกนี้อาจทำให้โลกถึงคราววิบัติได้จนกระทั่งมีผู้หลงทางอีกคนโผล่ออกมา นั่นคือสาวผมสั้นคนนี้ เธอได้หลอกนางว่านางโดนเพ่งเล็งอยู่ ให้รีบหนีตอนนี้เลย แต่จริงๆแล้วนางได้หลอกสาวผมสั้นไปฆ่า พอนางเอามีดจ้วงเธอไปแล้วปรากฏว่าสาวผมสั้นนางดันมีพลังย้อนเวลาทำให้บาดแผลของตัวเองหายได้ พูดได้ง่ายก็คือเป็นอมตะนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มต้นขึ้น Anime เรื่องนี้มีชื่อว่า เวอร์จินโร้ด เพชฌฆาตสาวบนเส้นทางพิสุทธิ์ดูได้ที่ Bilibili เลย ซื้อแว่น OPHTUS ลายอาเนียด้วย กด sub ด้วย